จากนั้นเพื่อจะลง Windows นะครับ แล้วปิดนะครับ กด apply นะครับ Windows Form มานะครับว่า สามารถที่จะ ลง Windows ได้นะครับ เลือกเลยนะครับ ตัวนี้ System of System File นะครับ
Premium Beat dot com.
ที่จะทำการ แยกนะครับ แล้วก็ต้องมาสร้างไดรฟ์ใหม่นะครับ ใช้ boot โดยใช้โปรแกรม Flush นะฮะ แล้วก็ทำการที่จะสร้าง Image จากไฟล์ Windows สิบ นะครับ แล้วก็มา ตัว partition ที่เป็นตัว GPT นะครับ แล้วก็สร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นตัว mbr ก็ใส่ตัว mbr เข้ามาครับอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการ format แล้วก็เลือกไดรฟ์นะครับ เพื่อทำบูตตัวใหม่ คราวนี้เราจะ โอเคครับ ยอมไหม ได้เรียบร้อยนะครับ นี้ก็รอให้เสร็จนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา Windows สิบ ตัวนี้มาลงได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้อง ไปใช้ ตัว ทำ disk part นะครับ เพื่อที่จะทำการ clean ลูกแล้วก็ข้อมูล ในดิสเราจะหายนะครับ ถ้าเกิดเราใช้วิธีนั้นโอเคง่ายนะครับ แต่วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ป้องกันไม่ให้ไดเราข้อมูลในไดดีเราหาย โดยที่เราไม่ต้องเอาไดดี ออกนะครับ โอเคนะครับ ครับนะครับ พอเราได้มันจะได้ไดที่สองขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ อ่าเนี่ยฮะเราก็จะแบ่งตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ เป็น partition system นะฮะ แล้วก็จะขึ้นได้มาให้เราสามารถที่จะ กดเลือกนะครับ format นะครับ ได้ ครับเสร็จแล้วก็ next ได้เลยนะครับ ก็เป็นการลง Windows ได้เรียบร้อยครับผม
Premium Beat dot com.